มากันกับ Dave The Diver Chapter ที่ 4 ถ้ำที่ถูกทิ้งร้าง และในค่ำคืนนี้ครับแขก VIP อย่างไมเคิลแบงจะเดินทางมาชิมอาหารที่เรานั้นตกลงกันไว้ ตอนนี้วัตถุดิบที่เราขาดไปนั่นก็คือข้าวญี่ปุ่น ซึ่งวันนี้ออโต้ก็ได้โทรมาให้เราครับไปเก็บเกี่ยวข้าว และก่อนที่เราจะเกี่ยวข้าวนั้นก็ต้องถอนหญ้าไปก่อน เพื่อให้ข้าวนั้นได้รับสารอาหารที่ดีครับ จากนั้นเราก็เกี่ยวข้าวเลย นี่ตัดกลับมาที่เรือ เปิดมือถือเข้าไปที่แอป Cookstar ครับ ไหนเอ่ยปลาปลากระเป้าหนามทุเรียน หนังปลาปลากระเป้ามีคอลลาเจนอยู่เยอะ ผิวชั้นเนียนขึ้นมาแล้ว นี่โพสต์แรก โพสต์ที่ 2 ซูชิมีลายจุดน่ารักสุดๆ นี่คือปลากระเบนไฟฟ้าหินอ่อนใช่ไหม ใช่แล้วครับผม และโพสต์ต่อมาครับ ซุปที่ทำจากนางฟ้าทะเล แต่ใหญ่ขนาดนี้ได้ไงอ่ะโหก็เจอนางฟ้าทะเลยักษ์อะดิเกือบทำผมตาย และโพสต์ต่อมาครับผมจากคุณสุนางเนี่ยซูชิปลาทะเลน้ำลึกแวววับ พวกเธอหาจากที่ไหนไม่ได้แน่ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวจากกลุ่มลูกค้าผู้ติดตามที่ได้มาชิมร้านบันโชซูชิเรา และตอนนี้เราก็ได้ปลดล็อกมินิเกมเลยครับผมทั้ง 3 เกมด้วยกัน รวมถึงได้การ์ดมารินก้า super rare ที่ผมนั้นสามารถปราบไอ้เจ้าปูเสฉวนรถบรรทุกยักษ์ลงได้เมื่อวานนี้แล้วถามว่าผมปราบมันลงได้ยังไงนะเหรอ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เมื่อวานนี้ทั้งวันครับพายุก็ได้พัดเข้ามา และผมก็ได้เจอเข้ากับกระแสน้ำวน ซึ่งการดำน้ำไปครั้งนี้ครับ ผมดำไปในตอนกลางคืน และทันใดนั้นเองผมก็เจอเข้ากับซากรถบรรทุกที่มันขยับได้เองเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ทำไมขยับ เอ้า ว้าวว้าวว้าว ฮะอะไรวะเนี่ยแต่แล้วสิ่งนั้นก็คือโอ้เสฉวนรถบรรทุก โอ้โห ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มขนาดนี้ฉันจะสู้มันได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยฉันว่าปืนธรรมดาของฉันยิงมันไม่เข้าแน่ในการต่อสู้กับเจ้าปูรถบรรทุกยักษ์นี่เราต้องรอดูจังหวะที่มันทุบพื้นครับ จากนั้นมันก็จะมีถังระเบิดให้เรานั้นเก็บขึ้นมา จับว่ายขึ้นไปแล้วโยนใส่มันเลย โอ้โห นี่ต้องจับกี่ถังวะเนี่ยมันจะไทยอ่ะ เอาละ รอบที่ 2 โยนไป เอาเฮ้ยมันทำไมไม่ระเบิด โอ้ยโดนเหล็ก รอบ 3 อีกที อย่าพึ่งนะเว้ย มาฝั่งขวากันบ้างครับ มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งนะเว้ย อย่าพึ่งพุ่งนะเว้ย เดี๋ยว นี่นะโอ๊ยอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอาละ ถังนี้ พี่ต้องจบ บึ้มนั่นไงเรียบร้อย ในที่สุด ไอ้เจ้าปูที่ถึกมันก็ตุย เอาไม่ตายนี่หว่า มันหนีไปได้ใช่ไหม เฮ้ยจริงด้วย มันไม่ตายอ่ะ เจ้าตัวนี้พอไม่มีเปลือกมันก็ทำอะไรไม่ได้ หวังว่าจะได้การ์ดบอสที่ซาโตะพูดถึงมาด้วยนะ และในศึกครั้งนี้ครับ เราก็ได้วัตถุดิบหลักมาด้วย นั่นก็คือขาปูเสฉวนรถบรรทุกนั่นเอง เอาอ่ะวันนี้จะได้กินปูแล้วเว้ย หลังจากนั้นกระแสน้ำวนก็ได้ปรากฏขึ้น เดฟเลยตัดสินใจที่จะว่ายกลับเข้าไปน้ำวนนั้นอีกครั้ง และก็กลับมาที่เรือได้อย่างปลอดภัย เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ ที่ผมได้ปราบไอ้เจ้าปูเสฉวนรถบรรทุกยักษ์ลงได้ และได้การ์ดบาริก้า super rare นี้มา ตัดฉากมาที่ร้านของเราในช่วงเช้ากันบ้างครับ วันนี้เรามีสูตรอาหารจาก 3 เมนูใหม่ ที่เรานั้นสามารถใช้ไฟแห่งยอดฝีมือ ไปวิจัยสูตรอาหารใหม่ได้ โดยก็จะมีเมนูซูชิปลาปักกระเป้ายักษ์สุดพิเศษ เมนูข้าวหน้าปลากระมงสาหร่ายพวงองุ่น และเมนูปลาสีกุลตาพองย่างราดซอสมิโซะ นี่แค่พูดมาก็น้ำลายไหลแล้วใช่ไหมล่ะ มีแต่เมนูน่าทานทั้งนั้นนะครับ เอาเป็นว่าผมจะขอวิจัยซูชิปลาปักกระเป้ายักษ์สูตรพิเศษละกัน และตอนนี้ก็เหลือแค่ 2 เมนูครับที่เรายังไม่ได้ทำการวิจัย เพราะไฟมันไม่พอดิ ตัดมาที่หมู่บ้านชาวทะเลกันบ้างครับ เดฟก็ได้ว่ายไปหาเทนชินที่ตำหนักตามที่เทนชินได้นัดเอาไว้เมื่อวาน โดยเทนชินก็สั่งให้เราไปหากุญแจเส้นทางธารน้ำแข็ง ที่มันเก็บไว้ในถ้ำร้างนอกหมู่บ้านชาวทะเล และสั่งให้ซูวอมเป็นคนนำทางเดฟไป มันก็ต้องเป็นซูวอมสุดหล่อคนนี้อยู่แล้ว เอาละตามฉันมาเลย จากนั้นเดฟกับซูวามก็ได้พากันว่ายไปถึงหน้าปากทางเข้าของถ้ำร้าง โดยซูวามก็บอกว่าที่นี่เคยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานของชาวทะเลที่กลายพันธุ์ ซึ่งมันก็ถูกขังไว้อยู่ในถ้ำร้างแห่งนี้ จนทำให้เดฟนั้นกลัวจนตัวสั่น โดยซูวามก็ได้บอกเราว่ากุญแจนั้นได้ถูกซ่อนอยู่ในห้องที่มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งก็เป็นห้องที่อยู่ลึกที่สุด และแล้วเดฟก็ได้ว่ายเข้ามาในถ้ำที่ถูกทิ้งร้าง โอ้ยทำไมข้างในนี่มันหนาวจังเลยอ่ะ ฉันว่ากุญแจน่าจะอยู่ชั้นที่ลึกที่สุดในห้องที่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังแล้วถ้าฉันจำไม่ผิดและเดฟก็ได้สังเกตเห็นเจ้าปลาคีเบไดตัวน้อยที่ว่ายเข้าไปในกรงแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น จู่ๆก็มีชาวทะเลกลายพันธุ์นะครับผมว่ายออกมาจากข้างในนั่น แล้วก็ได้กัดกินปลาคีเบไดตัวน้อยต่อหน้าเดฟเลยครับ แต่โชคดีที่มันนั้นไม่สังเกตเห็นเดฟ เฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลยนั่นมันตัวอะไรวะเนาะหรือจะเป็นชาวทะเลโบราณที่สุวามพูดถึงกันนะนี่พวกเขายังไม่ตายอยู่เหรอเนี่ย หลังจากนั้นเดฟก็ได้ดำลึกลงมาประมาณ 280 กว่าเมตร และแล้วก็ได้เจอเข้ากับห้องที่มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง กุญแจน่าจะซ่อนอยู่ห้องนี้แหละครับ แล้วภาพนี้เหมือนจะสื่อถึงอะไรบางอย่างเนอะเอาล่ะฉันต้องว่ายเข้าไปดูซะหน่อยละฉันพอจะ get แล้วล่ะ มันน่าจะให้เรียงหินตามภาพฝาผนังนี่นะ ดูสิ โอเค ก้อนที่ 2ก้อนที่ 3 ลงตรงนี้ และก้อนที่ 4เอาละตรงๆก้อนที่ 5 ลงตรงนี้แล้วกัน และก้อนสุดท้ายก็คือกากบาทนี่ไงเล่า ลงไปเลย หลังจากที่เดฟได้ทำการเรียบเรียงหินตามภาพฝาผนังเสร็จ จากนั้นกุญแจที่ถูกซ่อนอยู่ในถ้ำที่ถูกทิ้งร้างนี้ มันก็ได้ผุดขึ้นมาจากตรงที่เดฟนั้นทำการเรียบเรียงหินเฮ้ยนั่นไง มันน่าจะเป็นกุญแจเส้นทางธารน้ำแข็งสินะ เอาล่ะ เรารีบไปเอาแล้วออกจากที่นี่กันดีกว่า ว่าที่นี่สยองโคตรเป็นบ้าเลย และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันก็ได้เกิดขึ้น หลังจากที่เดฟหยิบกุญแจเส้นทางธารน้ำแข็งออกมาแล้วนั้น ความพินาศมันก็ได้บังเกิดขึ้น ประตูกรงเหล็กที่ขังพวกชาวทะเลกลายพันธุ์ไว้นั้น มันกลับได้ถูกเปิดออก และมันก็ได้ว่ายมาใกล้กับเดฟมากๆ ซึ่งคราวนี้เดฟต้องหาวิธีเอาตัวรอด จากพวกชาวทะเลกลายพันธุ์นี้ออกไปจากถ้ำร้างนี้ให้ได้ โอ้ยหวังว่ามันจะไม่เห็นฉันนะเอาล่ะ เราค่อยๆรีบว่ายไปดีกว่าเฮ้ยโคตรสยอง และชาวทะเลปีศาจนะครับเขาเรียกกันว่าการ์ดอน เป็นชื่อเรียกชาวทะเลโบราณ ผู้ซึ่งกลายพันธุ์ไปด้วยสาเหตุอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปืนหรือมีดก็ไม่สามารถฆ่าพวกเขาได้ จงหนีออกจากถ้ำโดยอย่าให้ถูกจับได้เด็ดขาด โอ้โห เพราะฉะนั้นเราต้องออกทางนี้ใช่ไหมเนี่ย ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว ทางนี้ล่ะ โอ้ยทางนี้ ไปไม่ได้ครับ ต้องขึ้นบนอย่างเดียว เอาละฮะ และการที่เราจะผ่านทางนี้ไปได้นั้น เราจะต้องว่ายไปหลบหลังรูปปั้นหินโบราณ เพื่อไม่ให้เจ้าการ์ดอนตัวนี้มันเห็นครับ แน่ใจนะว่ามันไม่เห็นจริงอะ โอ้โห เอาละ ไปครับค่อยๆไปหลบ <laughs> แม่ เกือบไปแล้ว เอาละ ว่ายออกจากที่นี่กันดีกว่า เจอออกซิเจนด้วย เก็บออกซิเจนก่อนแล้วกัน เผื่อข้างหน้าจะไม่มีแล้ว มาที่กับดักหอกไม้แนวนอนกันบ้างครับผมไป ไว้ทัน โอ้ยและแล้วเหตุการณ์แผ่นดินไหวใต้ท้องทะเลก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งทำให้ประตูกรงเหล็กนั้นเกิดถล่มลงมาอีกรอบ และพวกกาดอนก็ถูกปลดปล่อยออกมา ซึ่งพวกมันก็ได้ตามไล่ล่าเดฟจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด โอ้ยเกือบตายแล้วเชียว นี่หนีเสือป่าจระเข้ชัดๆเลย เอ๊ะนั่นเสียงอะไรอะและจู่ๆเดฟก็ได้สังเกตเห็นเข้ากับเรือดำน้ำของใครบางคนที่กำลังดำลงมาครับ
นี่คราวนี้ฉันเจอแกอีกแล้วนะไอ้อ้วนตุยนุ้ยนี่นายมาปล้นสุสานสินะ
ไม่เปล่าเลยไม่ได้ไปปล้น
คราวนี้แกไม่รอดแน่เตรียมตัวตายซะนี่นะ
โอ้ยอะไรกันเนี่ยข้าจะเอาตายเลยเหรอ
ก็ใช่ไงเล่าข้าคือจอห์นวัตสัน
และนี่คือศึกครั้งที่2ระหว่างเดฟกับจอห์นวัตสัน
แกไม่รอดแน่
โอ้ยปล่อยนะไอ้จอห์นวัตสันมึงดึงทำมะเขือเปราะอะไรวะเนี่ย
นี่นะ แกคิดว่าแกจะรอดจากชุดเกราะซีบู RX93 ของฉันงั้นเหรอ
ยิงมาฉันก็ฟาดกลับ
นี่หน่อย ไอ้อ้วนจุยนุ้ยวันนี้แกไม่รอดแน่ ตายซะ โดนระเบิดฉันแน่
เอาไปกิน
ย่า นี่นะ
เอาไปกินอีกลูกซะและในที่สุดจอห์นวัตสันกับชุดเกราะ RX93 ของเขาก็ได้พ่ายแพ้ให้กับเดฟไป
ฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะกลับมาเอาคืนแน่ไอ้ว่าตุยนุ้ยคอยดู
และแล้วจอห์นวัตสันก็ได้ขับเรือดำน้ำออกจากตรงนั้นนั่นไปเฮ้ยนายนี่มันตุ้ยชะมัดแต่หมอนั่นใส่ชุดดำน้ำโคตรไฮเทคจริงๆอะจากนั้นเดฟก็ได้ว่ายไปเก็บชิ้นส่วนเกราะซีบูโดยพวกชิ้นส่วนนี้ก็มีกลไกซับซ้อนอยู่เยอะเลยเดี๋ยวเราเก็บไปเป็นตัวอย่างให้กับครอปบ้ากันเลยดีกว่าในที่สุดเดฟก็ได้ไปเอากุญแจเส้นทางธารน้ำแข็งกลับมาให้เทนชินได้อย่างสำเร็จและเดฟก็ได้เล่าว่าไปเจอผีทะเลมาด้วยซึ่งก็เป็นชาวทะเลกลายพันธุ์โดยเทนชินก็บอกว่าพวกนั่นคือกาดอนและเทนชินก็ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกาดอนในประวัติศาสตร์ชาวทะเลให้กับเดฟฟังเหล่าปีศาจนามว่ากาดอนเกิดขึ้นเมื่อราว800 ปีก่อนสมัยที่ท่านคิงหลงยังปกครองอาณาจักรของชาวทะเลอยู่โดยชาวทะเลจะอาศัยอยู่ที่นี่ได้ก็เพราะว่ามีผลไม้ของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นแหล่งพลังงานและอุณหภูมิที่ทำให้พวกเขา สามารถมาอาศัยอยู่ที่นี่ได้ เนื่องจากผลไม้ศักดิ์สิทธิ์นั้นมีพลัง ผู้กระหายในความโลภมันก็ต้องมีอยู่แล้วครับ ซึ่งเขาคนนั้นมีชื่อว่าดาเช่ช่างวิศวกรผู้อาวุโสที่ได้แอบนำผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ไปใช้ในทางที่ผิด ซึ่งเขาก็นำผลไม้พวกนั้นไปทดลองอย่างลับๆ และใช้มันดัดแปลงร่างกายของชาวทะเลจนทำให้ชาวทะเลทั่วไปกลับกลายพันธุ์เป็นปีศาจที่ชื่อว่าเจ้ากาดอน อีกทั้งดาเช่ยังเริ่มทำการหลอมรวมพลังที่ดึงออกมาได้จากผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ใส่เข้าไปในสัตว์โบราณที่เรียกว่ายาวีและคิงหลงก็ได้เสียสละชีพตัวเองเพื่อปกป้องหมู่บ้านชาวทะเลกักขังพวกปีศาจทะเลอย่างกาดอนไว้จากโลกภายนอก และเรื่องนี้มันก็ผ่านมานานกว่า 800 กว่าปีที่แล้ว จนตอนนี้พวกกาดอนมันก็ยังมีชีวิตอยู่ และอาจจะยังเร่ร่อนไปมาอยู่ในเส้นทางธารน้ำแข็ง จากนั้นเทนชินก็ได้มอบสร้อยคอของชาวทะเลให้กับเดฟ ถ้าหากเราสวมใส่สิ่งนี้ไว้ หนอนท่อใต้ทะเลลึกก็จะหนีไป
ใช่ ไอ้หนอนท่อที่มันเป็นแท่งๆอ่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ข้าจะให้สุวามนำทางเจ้าไปยังเส้นทางธารน้ำแข็ง เอาเราไปเตรียมตัวให้พร้อม พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำวันละ8 ชั่วโมงนอนให้ถึง8 แก้วนะเดฟ
หลังจากนั้นเดฟก็ได้มาช่วยดูวาเก็บผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ โดยต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็ตั้งอยู่ที่ด้านหลังของหมู่บ้าน วันนี้เรามาเก็บ 5 ผลครับ โดยที่ดูวานั้นก็อาการยังไม่ค่อยดีขึ้น ลูกที่ 2 ไปแล้ว ลูกที่ 3 ลูกที่ 4 30 วิสุดท้าย แล้วลูกที่ 5 อยู่ตรงนี้ โอ้ยชิวๆเลยล่ะ นี่สุวามอยู่นิ่งๆดิ สำเร็จ หลังจากที่ช่วยดูวาเก็บผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ผมก็ได้ 100 เบครับ ตัดมาที่ร้านอาหารของป้ามีม้ากันบ้างครับ ซึ่งป้ามีม้าก็มอบหมายภารกิจให้เราไปตามหาปะการังท่อ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆกับกระดูกวาฬกระดูกวาฬก็เหรอ ผมว่าผมเคยเห็นอยู่นะ และดูเหมือนว่าเด็กๆกำลังจะเดือดร้อนขอความช่วยเหลือจากเดฟกลุ่มเด็กๆพวกนี้ครับผมเขาพากันเล่นบอลอยู่นอกหมู่บ้าน แล้วจากนั้นปลาฉลามเมกาเมาส์มันก็โผล่มาทำให้มันดูดกลืนลูกบอลพวกเขาไป ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าต้องให้เดฟนั้นไปจัดการเจ้าเมกาเมาส์เพื่อเอาลูกบอลมาให้เด็กๆนั่นเองครับ และในตอนนี้เดฟก็ได้ว่ายออกมาจากหมู่บ้านชาวทะเล โอ้เราเจอกล่องอาวุธนี่ว้าวได้ฉมวกสายฟ้าฮะ หลังจากนั้นเราก็เจอเข้ากับเจ้าเมกาเมาส์ shark แล้วครับโอ้ยแรงดูดมันโคตรเยอะเลยอะมาดิลูกสองเข้าไปแล้วก็โดนดูดอีกแล้ว ยิงใส่ปากไปอีกกัดไม่โดน เอาแล้วเจอฉมวกสายฟ้าหน่อยเป็นยังไง โอ้ย บอกเขาให้เรียบร้อยและสมอลเล่จากนั้นเดฟก็ได้ทำการแล่เนื้อเจ้าฉลามเมกาเมาส์แล้วก็เจอลูกบอลของเด็กๆที่เจ้าเมกาเมาส์นั้นมันกลืนลงไปได้อย่างสำเร็จ ตอนนี้ผมยังหาปะการังท่อกับบีไม้ยังไม่เจออยู่เลย เมื่อกี้กระเป๋าเต็มแล้วก็ออกซิเจนก็ใกล้จะหมด เลยกลับมาที่เรือเพื่ออัปเกรดปืนซะหน่อย โดยผมก็จะอัปเกรดเป็นลูกซองช็อต ซึ่ง damage ก็จะอยู่ที่ 18-54 เป็น damage ที่สูงสุดแล้วนะครับ ลูกซองช็อตดีนะครับจะทำให้เป้าหมายนั้นเป็นอัมพาตและเคลื่อนที่ช้าลง โดยวัสดุในการ craft ที่เราต้องการก็มีอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีลูกซอง3ลำกล้องนะครับ หนวดแมงกะพรุนยักษ์ เศษชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็โกลตามจำนวนด้านขวามือที่เราได้ดูกันไปเลยครับ จากนั้นผมก็จะให้ดัฟอัปเกรดอาวุธให้
เฮ้ย ชึบ ถอดสปริงออกมาดูหน้าหลีอาจังจนเขิน ขันน็อตให้แน่นเสียบแมกกาซีน สู้ผู้ลีอาจัง
เรียบร้อยครับผมตอนนี้เราได้ลูกซองช็อตมาแล้ว จากนั้นเดฟก็ได้นำลูกบอลส่งคืนให้กับพวกเด็กๆ และก็ได้เตือนพวกเด็กๆว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอย่าออกไปเล่นข้างนอกหมู่บ้านเด็ดขาด
ต้องเล่นอยู่ในหมู่บ้านนะเข้าใจไหม
โอเคค่ะ หลังจากนั้นเดฟก็ได้ไปหาปะการังท่อให้กับบีมาต่อ
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วหนึ่งชิ้นแล้วก็ชิ้นที่สองอยู่ทางนี้สินะ เอาละอุ้ยมีปูแมงมุมด้วยแฮะ เอาหินไปกินซะเจ้าปูแมงมุมนี่แน่ เรียบร้อยได้มาน้ำด้วย
ตอนนี้เดฟก็ได้ทำการเก็บปะการังท่อไปแล้ว 2 ชิ้น ขาดแค่อันเดียวครับ ที่จะต้องส่งให้ทันภายในวันนี้ ในที่สุดเราก็เจอชิ้นที่ 3 แล้ว ครบแล้วครับผมสำหรับปะการังท่อ 3 ชิ้น และเราไปนำส่งมีมากันเลยดีกว่า ไปกันเลย จัดส่งให้กับมีมาครับได้มา 20 เบภารกิจเสร็จสิ้น หลังจากนั้นเดฟก็ได้ว่ายมาที่ศาลคิงหลง และก็ได้เจอเข้ากับเนียโมครับซึ่งเนียโมก็กำลังจะมีการจัดงานวิวาห์ในหมู่บ้าน แต่แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ครับได้ทำลายแผ่นหินที่ต้องใช้ในงาน จึงขอร้องให้เดฟนั้นช่วยไปตามหาแผ่นศิลาหรือแผ่นหินที่อยู่ห้องโถงจารึกของชาวทะเลให้หน่อย โดยเนียโมคิดว่าแผ่นหินน่าจะอยู่ในสถานที่แห่งนั้น จากนั้นเดฟก็วาร์ปมาที่ห้องโถงจารึกของชาวทะเล และก็ได้เจอเข้ากับแผ่นหินแล้วครับ
โอ้ยนี่ไงเป็นแผ่นหินที่เราตามหานี่นางั้นเราเอามันกลับไปให้เนียโมที่ศาลเจ้าของหมู่บ้านดีกว่า โอ้ยโอ้โหปบาราคูด้าอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่นะเรียบร้อย
หลังจากนั้นเดฟก็ได้กลับมาที่ศาลเจ้าคิงหลง เพื่อมามอบแผ่นหินให้กับเนียโมครับ โดยเดฟก็ถูกเชิญให้ไปร่วมงานแต่งของชาวทะเล
ว้าวให้ความรู้สึกต่างไปจากงานแต่งงานของมนุษย์เลยแฮะ
หลังจากพิธีดำเนินไปได้ไม่นาน เหตุการณ์แผ่นดินไหวมันก็ได้เกิดขึ้น จนทำให้แขนของรูปปั้นคิงหลงนั้นเกิดหักลงมา
ว้าวว้าวว้าวทุกคนระวังด้วย มันหักลงมาแล้ว
ตอนนี้เนี่ยโมรู้สึกเครียดและแย่มากๆ ที่รูปปั้นคิงหลงนั้นมันหักลงมา เธอบอกว่านี่น่าจะเป็นลางบอกเหตุของหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้น เนียโมได้ขอร้องให้เดฟด้วยครับไปหาอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่สามารถติดแขนรูปปั้นของคิงหลงนั้นเข้าที่เดิม เดฟก็ตอบตกลงเดี๋ยวจะไปถามคอบบ้าที่เรือให้เผื่อมีอุปกรณ์ช่วยเหลือ
การที่ใช้ติดพื้นผิวที่เป็นหินสำหรับใช้ใต้น้ำนั่นเหรอคิดก่อนนะโอ้ใช่แล้วหลบมุมอยู่ตรงนี้ไงล่ะฮะ
เจ๋งเจ๋วสุดจับสุดจิกกระดิโจ และในคราวเดียวกันนั่นเองครับแผ่นดินไหวมันก็ได้เกิดขึ้นอีกแล้ว ซึ่งคราวนี้ก็เกือบทำให้เรือของคอปป้ากับเดฟที่อยู่นั้นเกือบคว่ำเลยครับ
เฮ้ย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 เด็บจับไว้เด็บ
เฮ้ย คอปป้าช่วยฉันด้วย
เฮ้ย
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 เรือจะคว่ำไหมเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ยเกือบตาย
เฮ้ย หยุดแล้วอ่ะเอาล่ะกลับไปที่ร้านซูชิหาบันโชดีกว่าไปกันเลย
ตัดมาที่ร้านซูชิบันโชกันบ้างครับ ซึ่งคราวนี้แขก VIP คนใหม่ก็เข้ามาชื่อของเขามีชื่อว่าแซมมี่เป็นแรปเปอร์ชื่อดังที่อยากจะกินซูชิผัก
Sammy, alright? Yeah.
โอ้ซูชิผักเหรอ แต่บันโชก็บอกว่าซูชิผักไม่ได้อยู่ในเมนูของพวกเขา ถ้าจะให้เป็นเมนูที่ใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเป็นโนริมากิ
คือมันไม่ใช่โนริมากิอะดิฉันอยากจะกินซูชิที่ทำจากผักสดๆอะมางั้นก็ไม่เป็นไรหรอก งั้นฉันไปก็ได้นะ แล้วเจอกันใหม่ yo bro yo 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 เอ๊ะโอ้เพลงนี้มันทูน่าพริกเผ็ดที่มันร้องว่าผัดเผ็ดทูน่านี่หว่า
What?
นี่เพลงเปิดตัวอัลบั้มแรกของฉันเลยนะฉันดีใจนะที่ได้เจอแฟนเพลงที่นี่งั้นนายพอจะช่วยทำซูชิผักให้ฉันหน่อยได้ไหมล่ะโช
และบันโชก็ได้บอกไปว่าการทำซูชิผักนั้นมันก็ไม่ได้ทำง่ายๆ โดยเขาจะขอเวลาแซมมี่นะครับ3 วันในการที่จะเสิร์ฟซูชิผักให้กับเขา
โอเค cigarette bro ไม่มีปัญหาเลย เดี๋ยวฉันจะกลับมาในอีก3 วันแล้วกัน เจอกันครับพี่น้อง
หลังจากนั้นเดฟก็ได้โทรหาออตโตให้เตรียมวัตถุดิบเกี่ยวกับผักในฟาร์มของเขา ซึ่งเดฟโทรไปบอกออตโตว่ามีลูกค้าท่านหนึ่งที่ขอให้เราช่วยทำซูชิผักให้เขากินหน่อย ออตโตก็ตกใจครับ
โอ้ซูชิผักเหรอ นั่นเป็นหนึ่งในเมนูโปรดของ ลูกค้าคนนั้นน่าจะรู้ดีเหมือนกันนะเนี่ย งั้นเอาเป็นว่าฉันจะเตรียมการเรื่องนั้นเอาไว้ให้คืนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าฉันโทรหานะเดฟ โอเคได้เลยออโต้
หลังจากจบบทสนทนาระหว่างเดฟกับออตโตผู้กำกับไมเคิลแบงเขาก็ได้เดินทางมาที่ร้านซูชิบันโชเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และวันนี้ก็เป็นวันที่เรานั้นตกลงนัดกันกับไมเคิลแบงครับที่จะเสิร์ฟอาหารให้กับเขา โดยบันโชก็ได้เตรียมอาหารพร้อมเสิร์ฟให้กับไมเคิลแบงเป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวผมจะเสิร์ฟให้คุณได้ลิ้มลอง รับรองว่าคุณนั้นจะติดใจ จนต้องระเบิดภูเขาเผากระท่อม เปิดฝาหม้อเชี่ยลงไป <laughs> เป็นตาแซ่บ
นี่ครับสำหรับเมนูของผู้กำกับสุดหล่ออย่างไมเคิลแบง
ไหนมันจะอร่อยหรือเปล่า โอ้ไม่ มันอร่อยมากเลย
แน่นอนว่าเมนูนี้ไมเคิลแบงก็ติดใจครับ จนเขานั้นได้มอบโปสเตอร์หนังหุ่นยนต์ซามูไรพร้อมลายเซ็นของเขาเป็นของขวัญแก่ร้านด้วย และ list รายการเมนูอาหารของเราวันนี้ครับ ก็จะมีซูชิปลาปลากระเป้ายักษ์สุดพิเศษ ซูชิสาหร่ายพวงองุ่นสุดพิเศษ ซูชิปลาฉลามคลุย ซูชิฉลามเมกะเมาครับ ซูชิฉลามครีบดำ ซูชิไข่หอย เม่นทะเลสีม่วง และหนังปลาปลากระเป้า ทุเรียนปรุงรส เปิดร้านจ้า มาครับผมรับอะไรดีครับคุณนาย โอ้ชาเขียวเหรอ โอเคจัดไปตอนนี้เรามีพนักงานแบบ พร้อมที่จะเสิร์ฟเครื่องดื่ม พร้อมเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าทุกท่านแล้วนะครับผม มาเดฟก็อยากเสิร์ฟเหมือนกัน เอาไปครับผมสำหรับซูชิฉลามเมกะเมา โอ้เติมวาซาบิให้กับบันโชก่อน โอเคโอ้โหลูกค้าเยอะจัด สั่งรัวๆมาก ทันปะเนี่ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเดฟเหนื่อยโอเค เติมเบียร์ครับผม อ้าวพี่ชาย แม่ drink กันหน่อย ชนแก้ว Cheers perfect โอ้เราต้องไปเก็บถ้วยแล้วแหละทำความสะอาดครับ เพื่อรับทิป โอเคฮะ ได้15 เหรียญ ทำความสะอาดครับผม รับทิปเพิ่ม โอเคเสิร์ฟอาหารอีกอุ้ยเดี๋ยววาซาบิต้องขูด ชวิป ใกล้แล้วใกล้แล้วก็จะปิดร้านแล้ว เอานี่ จัดไปครับหนึ่งจานทำความสะอาดครับ เย้รับทิป โอเคเลย โอ้ยเหลือลูกค้าคนสุดท้าย ตรงนี้ จัดไปฮะเรามีพนักงานเสิร์ฟ กินให้อร่อยนะครับนี่อบอุ่นใจ
แซ่บค่ะ
โอ้ ปิดร้านครับผมบันโซชูชิของเรา และวันนี้ครับเราก็ทำกำไรไปที่ 5,149 บาท หลังจากปิดร้านในคืนนั้นเองครับระหว่างขากลับดร.เบคอนก็จับสัญญาณอะไรบางอย่างซึ่งเขาก็ขับเรือตามสัญญาณนั้นไปและก็ได้เจอเข้ากับถ้ำแห่งหนึ่ง
รู้สึกว่าสัญญาณมันจะดังมาทางนี้นะเนี่ย ต้องลงไปดูหน่อยละ เฮ้ย อ๋อมันถ้ำอะไรวะเนี่ย ว้าวโคตรสวยเลยอ่ะงั้นเอาเป็นว่าเราเดินเข้าไปสำรวจถ้ำกันเลยดีกว่า ว้าวอะไรเนี่ยภาพของชาวทะเลกับมนุษย์เรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นจริงหรือเนี่ยมาที่ภาพที่สองกันบ้าง อันนี้อะไรวะ เด็กมนุษย์และเด็กชาวทะเลพวกเขากำลังเล่นด้วยกัน ว้าวและภาพที่สาม นี่คืออะไรอ่ะ ดูเหมือนจะเป็นชาวทะเลกำลังมอบผลไม้สองแสงให้กับมนุษย์หรือเปล่านะ จดบันทึกไว้ดีกว่าเดินมาตรงนี้สักหน่อยว้าวตรงนี้เหมือนจะมีประตูเหล็กด้วยแฮะ และตรงนี้คืออะไรเอ่ย ปลดล็อกประตูเหรอมันต้องเข้าไปไงเนี่ยหรือว่าไอตัวอักษรพวกนี้น่าจะเป็นรหัสผ่านสินะเอาละจำได้ละสมองเรามันเล่นปี๊บ <laughs> ตัวแรกน่าจะตัวนี้ตัวที่สองน่าจะนี่และสามก็ตัวนี้ ว้าวโอเคเลยอ๋อ เอาเฮ้ยมันเปิดจริงด้วยแฮะ What the ฉันต้องเข้าไปสำรวจดูซะหน่อยแหละ
ในตอนนั้นดร.เบคอนก็พยายามสำรวจเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลอะไรต่างๆที่มีอยู่ในถ้ำแห่งนี้ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังครับของชาวทะเลและก็มนุษย์
มนุษย์ล่าชาวทะเลแล้วเหมือนชาวทะเลจะถูกฆ่าตายเยอะมากมันโคตรสยองขวัญเลยอะว้าวเราเจอหีบสมบัติด้วยแฮะ เปิดดูสิว้าวอะไรอะ เครื่องช่วยหายใจของชาวทะเลดูเหมือนว่าชาวทะเลจะทำสิ่งนี้ให้มนุษย์ถึงจะเป็นของตั้งแต่สมัยโบราณแต่ก็มีความซับซ้อนอยู่มาก
และในระหว่างที่ดร.เบคอนกำลังจะปิดหีบสมบัตินั่นเองเขาก็ได้ยินเสียงใครบางคนที่กำลังพูดกันอยู่ข้างนอกถ้ำ
ใครมาพูดอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
เฮ้ยแกเป็นใครวะฮะแล้วมาทำอะไรอยู่ที่นี่
ว้ายตายแล้วกูเจอโจรสลัด
และเหตุการณ์ในครั้งนั้นเองครับทำให้ดร.เบคอนนั้นต้องหลบหนีจากโจรสลัดโฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงต้องหลบหินต้องหลบปืนไอ้โจรสลัดด้วย อุ้ย โอ้ยหลบนี่แหละ ไม่โดน ชุบโอ้ยซิกแซกซิกแซกเล่นซิกแซกด้วย ยิงไปดิ หรอไม่ยิงหรอ
ซิกแซกซิกแซกอุ้ยโอ้โหหิน โอ้ย ชนหินจะไม่มีครั้งที่สองแน่โอ้ยครั้งที่สอง ครั้งที่สองมาไวจัดอุ้ยเดี๋ยว อุ้ยเกือบตายในตอนนั้นด็อกเตอร์เบคอนก็เห็นท่าทีว่าจะมีโขดหินข้างหน้าเขาใช้ step หลบแบบดิจิตอลทำให้เรือโจรสลัดนั้นพุ่งชนกับโขดหิน
โอ้ยเจ้าเบือขับเรือภาษาบ้าอะไรเนี่ยโอ้ไม่ชนโขดหินแล้วมันโอ้โห
สวยจัดเรือระเบิดอีกไอ้ลูกพี่ช่วยด้วยผมว่ายน้ำไม่เป็น
และในที่สุดด็อกเตอร์เบคอนก็ได้หลบหนีจากโจรสลัดได้อย่างสำเร็จและ Dave The Diver Chapter ที่ 4 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ และไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ